สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับถัง ABS ลูกค้าว่าเอาออกไม่ได้ เอาออกให้หน่อย เราก็ถามว่าไขยากไหม ไขยากทำไงก็ได้ ผมไม่เอาฝาแล้ว ผมก็เลยเจาะ เจาะนี่ ตรงรูกุญแจครับ เจาะให้ทะลุเข้าไปเลย พอทะลุลงไปปุ๊บ เดือยมันจะอยู่ขวางครับ อยู่อย่างนี้ เดือยที่ล็อกมันเนี่ย ขวางอย่างนี้ ทำไงทีนี้ เจาะปุ๊บแล้วเราก็ล้วงครับ ล้วงซ้ายล้วงขวา ล้วงซ้ายล้วงขวา จนมันหลุดออกมาอย่างนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดือยฝั่งนี้ ซึ่งมันหลุดแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่หลุด ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหลุดก็คือออกได้ครับ แต่ก็จะแงะหน่อยนิดนึง พอแงะก็ใช้ผ้ารองครับ ผ้ารองช่วยหน่อยนิดนึง แต่ต้องตกลงกับลูกค้าก่อนนะว่า ไม่เอาฝาแล้วก็จะรุนแรงหน่อยนิดนึง ถึงออกได้ครับ อันนี้คือแบบติดสุดๆเลยครับ โซแนกหยอด 2 วันก็ไม่ออก ต้องใช้วิธีนี้ครับ